ท้องฟ้าแจ่มใสศิลปะอาชาทุกคนเห็นไหมนี่ ดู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  ไปจ้ะไปเฮ็ดงานนำกันเด้อเห็นว่าเนี่ย happy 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 Nana <laughs> วันนี้เป็นวันที่ทำงานที่โกลาหลมากที่สุด ไม่ พูดไม่ออกไม่ได้โกรธจริงๆไง ก็ต้องแค่ ทำงานในที่แบบ กับ ท่านที่แบบว่าไม่มีใครอยากจะเอาแล้วอะว่างั้นนะ มันต้องเป็นเราตลอดทั้ง อะไรนะทั้งกะเลยแนวนั้น ทำไงได้แล้วก็ต้องโชว์ความเป็น <laughs> มืออาชีพของเราเนาะ เอาละ แค่หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็เดินไปทำงานแค่นั้นเอง จ้า ตอนนี้ก็ไม่ได้สามารถขับรถได้อย่างเดียวนะจ๊ะก็ต้องเดินด้วยจ้ะ ที่นี่นะคะถ้าจะ ทำงานช่วงเย็นนะคะอยากให้รถเห็นชัด ต้องใส่เสื้อที่แบบว่ามี flex มีการ เหมือน reflex นะสะท้อนกลับอะไรประมาณเนี้ย รถสามารถเห็นได้ ในระยะ250เมตร <laughs> ถ้าไม่ใช้ไฟสูงนะ ถ้าใช้ไฟต่ำอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะทุกคน เห็นหน้าเราไหม ใกล้เสร็จแล้วจ้า ตอนนี้รอเพื่อนมารับ ค่ำคืนวันนี้สวยมากแล้วก็หนาวอยู่ด้วยนะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว โอ้ยปวด โอ้ยปวด เฮ้ยยังจอดรถอยู่โอเค เดินไปหาเพื่อนเดินไปหาเพื่อน โอ้ ทำงานกะเย็นนะคะชอบมาก ได้เห็นท้องฟ้าสวยๆแต่ตอนเช้าก็เห็นสวยๆนะ เป็นคนชอบบรรยากาศตอนกลางคืนมากกว่า ต้องแบบเป็นฟ้าเปิดเลยนะจะโรแมนติกมาก <laughs> โอเคเพื่อนมาแล้วไปแล้วจ้า